เสียงประกาศธรรม เรื่อง ความยอกย้อนของทิฏฐิมานะ โดยอาจารย์ปู่
ถึงแม้ว่าผมจะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่า ไม่มีความเห็นกับอะไรกับใคร เป็นชีวิตที่อิสระอยู่ เพราะแม้แต่ว่าชีวิตก็ไม่มีเหมือนกัน อันนี้เป็นความรู้ยิ่งนะครับ รู้ยิ่งในความรู้ คือคนนั้นคนนี้จะเป็นอย่างไรคืออะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย คือมันจะไม่ขาดจากทิฏฐิ เมื่อไม่ขาดจากทิฏฐิจึงเป็นความรู้ที่ มีอะไรแฝงอยู่ เพราะว่าความรู้ที่แท้จริงนี้นะครับ มันจะไม่เกี่ยวกับอะไร จะทำอะไรก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยในขณะนั้นเท่านั้นเอง คือว่าในขณะที่เราเป็นอยู่ในสมุดนี้บางครั้งก็อาจจะเป็นไปบ้าง ตามสมุดนั้นแต่ว่า ไม่มีอะไรที่มีสมมุติที่เป็นสมมุติอยู่ในนั้น เนี่ยความรู้ยิ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือความรู้ก็ไม่มีนะที่เราพูดกันอยู่เสมอนะครับ เมื่อความรู้ไม่มีทุกสิ่งอย่างจึงไม่มีว่าทุกสิ่งอย่างนั้นเกิดขึ้นในรู้ทั้งหมด อันนี้เราจะเห็นว่าความเกิดนั้นเป็นอันตรายจริงๆนะครับ และอย่างวันนี้นะครับผมอ่อนล้าเหลือเกิน แต่ว่าจะทำอย่างไรนี้ก็ต้อง เรียกว่าถูไถกันไปนะครับตามภาษาสมมุติ ก็ต้องถูไถกันไปจน สุดท้ายหมดแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วนี่มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปถูไถในอะไร คนนั้นจะเป็นอย่างนั้นคนนี้จะเป็นอย่างนี้ มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็มีความเห็นว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้คือความรู้แจ้งแทงตลอดในสภาวะทุกสิ่ง อันนี้นะครับคุณตัวตัดทิฏฐิ เนี่ยที่เป็นทางกันดารของทิฏฐิ คือแทนที่ว่าเราจะรู้ยิ่งเห็นจริง รู้แจ้งตลอดในสภาวธรรมแต่ว่า ไม่ได้เห็นว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ นี่คือสิ่งเหล่านี้มันแสดงมาทางขันธ์หมด อันนี้เราต้องดูให้ดีเหมือนกัน แต่สำหรับตัวไม่รู้ผมไม่เกี่ยวกับขันธ์ แล้วผมก็มีเหมือนกัน จะเป็นความอิสระอยู่ ซึ่งสภาพนี้เนี่ยนะครับถ้าว่าใครไม่ศึกษาให้รู้ความจริงในสิ่งเหล่านี้ ก็ยังติดอยู่ในความเห็นอันนั้นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งทุกสิ่งนั้นมันก็เป็นอนัตตา ที่เรานั้นไม่สามารถจะไปคาดคั้นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่โดยสำหรับตัวผมนี่นะครับถ้าว่าใช้คำสื่อสารตามภาษาสมมติ ผมจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าภายในความรู้นั้นไม่มีผมไม่หรือไม่มีเราไม่มีใคร เนี่ยนี่เป็นสภาวะที่ทิ่มแทงนะครับถ้าว่ายังมีอยู่ ถ้าว่าไม่มี หรือว่ามีอยู่แต่ยอมรับได้อันนี้เป็นสภาวะที่แท้จริง คือมันจะหมดไปเลยนะครับ ทิฏฐิคือความเห็นนั้นจะจบสิ้นมันไปเลย แล้วทีนี้ เราจะเป็นอยู่อย่างไรหรือเราเป็นอยู่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่สื่อสารออกมาด้วยความเมตตาสงสาร เนี่ยที่ผม คืนนี้พูดว่าเป็นตัวเป็นตนนะครับ ที่ผมมาพูดปฏิบัติอยู่กับทุกท่าน ก็ด้วยความเมตตาและกรุณา คือโดยตัวผมเองนั้น คือมันจะตายอย่างนี้มันก็แล้วแต่ เพราะไม่มีผมไม่ตายด้วย เนี่ยนี่สำคัญมาก และทำอย่างไร เราจึงจะรู้ถึงสภาพนั้นคือเรียกว่าตายก่อนตาย คือผมเลิกหวั่นไหวในโลกิยธรรม ตั้ง เกือบ3 ปีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง3 ปี แต่ว่าเป็นการเลิกเป็นชัยชนะอย่างเด็ดขาด คือไม่ยุ่งเกี่ยวเลยครับ โลกิยธรรม และโลกุตตรธรรมในทุกระดับผมไม่เกี่ยวเลย เนี่ยนี่นะครับสภาวะของความรู้นี่มันมีความแตกต่างกันไป ตามที่พระเจ้าท่าน ได้บัญญัติไว้นะครับว่าความรู้ระดับนี้เรียกว่าอันนี้อันนี้ แต่ว่าผู้คนนั้น ไปเหมารวมกันไป เปรียบเสมือน เช่นที่ เราทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่า คือไม่ใช่ของหยาบๆนี่นะครับ อย่างเช่น อาหารที่เรารับประทานกันอยู่เข้าไปในทุกๆวัน ไม่จะเป็นแกงเผ็ดแกง เรียงแกงอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ภาษาสื่อสารกันไป คือมันจะมีการจำแนกแจกแจงอยู่ในนั้นเสร็จนะครับ เพราะอาศัยสิ่งนี้จะเป็นปัจจัยสิ่งนี้แต่ว่าคนเรานั้นไม่รู้ไม่เห็นในส่วนนี้ หรือแม้แต่ในหมู่พวกเราที่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เนี่ยผมเข้าใจในทุกคนนะครับคือหวังความต้องการความบริสุทธิ์ คืออย่างน้อยก็ต้องให้พ้นจากทุกข์ไป แต่ว่ายังไม่รู้แจ้งในคำว่าทุกข์คืออะไร มันก็ต้องมีความ คิดเห็นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นมองข้ามทิฏฐิไป ซึ่งเป็นตัวเชื่อมโยงในทุกลักษณะ อันนี้ถ้าว่า ผมคือผม นี้นี่นะครับ คือผมจะพูดได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายว่า ผมนี่ไม่เกี่ยวกับอะไร และจะอะไรมาเกี่ยวกับผมนั้นไม่ได้เลย เพราะไม่มีผมที่ไปเกี่ยวกับอะไร จึงเป็นความบริสุทธิ์อยู่ แต่การตามภายนอกนั้นเป็นอีกเรื่องนึง คือตามเหตุตามปัจจัยนั้นก็เท่านั้นเองนะครับ ก็จบลงเพียงแค่นั้น ดังนั้นเนี่ยทิฏฐินี้นะครับเป็นสิ่งที่เราควรละอย่างยิ่ง เพราะมันจะเชื่อมโยงไปต่อไปถึงทุกสิ่งทุกอย่าง คือที่จริงแล้วนี่นะครับคือผมจะสละ จะละทิ้งขันไปตั้งแต่ตอนที่ป่วยอยู่ที่ ประโคนชัย แต่ว่าเมื่อมองมาเห็นว่า ความรู้เหล่านี้นี่ยังไม่มีใครที่จะสามารถสืบต่อไปได้ ผมอันนี้นี่นะครับที่เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นวิญญาณนี้ก็จำเป็นต้องอยู่ไป เพื่อจะสื่อสารความรู้เน้น ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นสำหรับผู้ที่มีศรัทธา ในพระศาสนา เนี่ยการสื่อสารนี่สำคัญมาก คือคนเราไม่ใช่ว่าเป็นคนหูหนวกตาบอดอะไร แต่ว่าการสื่อสารนี่ต้องสำคัญมากคือต้องให้รู้ต้องเข้าใจกัน ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจกันมันก็ไม่ยอมรับกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นคนเหมือนกันตรงนี้มันสำคัญมาตัวมานะตรงนี้ เมื่อมีมานะก็มีทิฏฐิคือถือว่าตนเองนั้น เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะปรุงจะแต่งขึ้นมาสังขารขันธ์ ซึ่งแท้จริงแล้วมันมีอะไรนะครับ ความปรุงความแต่งนี่ก็เป็นเรื่องของสังขารขันธ์ไป ดังนั้นผมจึงพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วก็เต็มใจว่าผมชนะสิ่งเหล่านี้อย่างเด็ดขาด ผมชนะอย่างเด็ดขาดจริงๆนะครับ แต่ว่าที่มาพูดอย่างนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าความเด็ดขาดนั้นเป็นอย่างไร ผมไม่หวั่นไหวใครจะสรรเสริญใครจะนินทาหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่ เพราะผมคือผม ผมไม่ได้ทำอะไรไปตาม ความคิดความเห็นนะครับเพราะว่าสิ่งนี้สิ้นไปจากจิตจากใจผมเกือบ3 ปีที่แล้ว อันนี้ที่ผมพูดให้ฟังไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมทำไปตามเหตุตามปัจจัย ก็ด้วยความที่ว่าเรานี้เป็นผู้ด้อย คือเราไม่ใช่เป็นผู้มากด้วยปัญญาบารมีเหมือนพระพุทธเจ้า เราไม่สามารถที่ จะตั้งกฎหมาย หรือความรู้เห็นตามเป็นจริงนี้ ให้เป็นไปตามสิ่งนั้นจริงๆได้ อันนี้เพราะว่าเนื่องด้วยบารมีที่เรา สั่งสมมาแล้วมันน้อย คือนี้ผมก็เราจะยอมรับความจริงนะครับ ไม่มีตัวให้ไปต่อต้านอย่างอะไร ทั้งที่ความรู้ของ พระเจ้านั้น ที่พระองค์สั่งสอนมา ผมรู้ได้หมดทุกอย่าง แต่ว่าเนื่องด้วยบารมี เนื่องด้วยบารมี ที่สั่งสมมาน้อยกว่าพระพุทธองค์ เพราะว่าเราเป็นแค่ ถ้าว่าเราจะพูดเป็นเพียงแค่หางแถวเท่านั้นเอง คือผู้ที่รู้เท่าเทียมพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่สามารถที่จะตั้งศาสนาขึ้นมา ดังนั้นความรู้ในปลายแถวนี้นะครับ มันก็รู้ได้แค่นั้น แล้วก็อบรมได้แค่นั้น นี่เมื่อมองเห็นสังสารวัฏในตรงนี้นี่นะครับ มันจะเกิดความสลดหดหู่ขึ้นมาในใจคือเกิดธรรมสังเวชขึ้นมา ทั้งที่ตัวเองรู้อยู่ เนี่ยผมพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าผมไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ผมรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อะไรที่จะมาเป็นปัญหากับผมนั้นไม่มี ทั้งโลกียธรรม และโลกุตตรธรรม ผมรู้ได้หมดแต่ว่าเรื่องด้วยปัญญาบารมีนี้มันยังน้อยมาก ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าไม่เหมือนพระพุทธองค์ที่เป็นศาสดาของพวกเรา เนี่ยอันนี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าคำว่าบารมีนี้คืออย่างไร ทั้งที่รู้ในสิ่งเดียวกันพูดในสิ่งเดียวกัน แล้วก็เป็นคนเหมือนกัน แต่ว่าไม่สามารถที่จะแผ่กระจาย ความรู้ความเห็นนั้นให้ไปถึงชุมชน ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ เนี่ยถ้าว่าเมื่อเราไม่รู้ความจริงนี้นะครับก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ตามภาษาที่ชาวโลกเขาใช้กันอยู่ แต่เมื่อเราเห็นความจริงของสิ่งเหล่านี้นะครับ ว่าอันนี้เป็นธรรมดา โลกต้องเป็นอยู่อย่างนี้เป็นไปอย่างนี้ เราจะเห็นแจ้งชัดในคำว่า บุคคลสี่ประเภทนั้นเป็นอย่างไร อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ที่แผ่กระจายไปถึงภพภูมิต่างๆ แล้วก็รู้แจ้งในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีความเห็นในอะไรว่าเป็นอะไร เนี่ยนะครับ เนี่ยการตัดถอนทิฏฐิตัวนี้นะครับ เนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นและก็สิ่งสำคัญเหมือนกัน ว่า เพราะถ้าว่าถูก สิ่งเหล่านี้ปิดบังอยู่ โดยที่เรามองไม่เห็น การรู้ยิ่งเห็นจริงที่มาสื่อสาร ให้ ผู้คนที่เขามีศรัทธาและประพฤติปฏิบัติอยู่ ให้เห็นแจ้งความจริงในสิ่งเหล่านี้ก็จึงเป็นไปไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ผมพูดอยู่เสมอนะว่าเป็นธรรมะทั้งหมด แต่เมื่อทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมะทั้งหมดธรรมะคือความจริงความจริงคืออะไรคือทุกข์ทนไม่ได้ทนยากอย่างยิ่ง เราสละไป คือเราสละทุกข์ไป เมื่อเราสละทุกข์ไปทุกข์มีภายในจิตภายในใจคือความเกิดอันนั้น อันนี้เราไม่ต้องไปมองหานะว่าจะเกิดหรือไม่เกิด เรามองที่ความจริง คือไม่เกี่ยวกับเกิดหรือไม่เกิดเราสละหมดเราทิ้งหมด เนี่ยดังนั้น กิริยาที่เป็นไปทางกายทางวาจาและทางใจ จึงไม่มีอะไร แม้คำว่ามีอะไรนี้สำคัญยิ่งครับ อันนี้สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมประกาศอยู่เสมอ คือมันมีอะไรจริงๆ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีธุลีมลทินในสิ่งใดๆทั้งนั้น อะไรจะมีจะเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นธรรมดาของเขา แต่ว่าไม่มีเราไปยุ่งไปเกี่ยวกับอะไร ดังกล่าวมาแล้วว่าที่ผมเป็นห่วงอยู่ว่าความรู้นี้นี่ครับ จะไม่สามารถสืบทอด ไปถึงสาธุชนรุ่นหลัง ซึ่งเมื่อมองตรงนี้เนี่ยว่าสงสารพระรัตนตรัย คือพระศาสดา ความจริงแท้ที่เราเรียกว่าพระธรรมนะครับที่พระองค์ ทรงแสดงไว้ แล้วก็พระอริยสงฆ์ที่ท่านสืบทอดมาถึงเรา จะไม่มีใครสืบทอดต่อไป แต่สำหรับตัวผมเองนั้น มันจบมาตั้งเกือบ3 ปีแล้วนะครับถ้าว่านับเวลาตามสมมติกัน คือเป็นอย่างไรหรืออย่างไรอะไรนั้น ก็เป็นสติของแต่ละคนไป เพราะความติดอยู่ในคำว่าคน อันนี้สำคัญมากนะครับ นี่ตามที่ ประวัติศาสตร์หรือตำรา ที่คนรุ่นหลังนี้เขาเขียนบรรยายไปในสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นก็เป็นสิทธิความคิดความเห็นของเขา แต่ว่าในหลักของธรรมแท้ๆนั้นไม่เกี่ยวอะไรกัน เป็นความเห็นของแต่ละคนในขณะนั้นเท่านั้นเอง ซึ่งจะทำให้เราได้ความจริงแท้ที่สัจจะที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ คือไม่ได้เกี่ยวกับอะไร ไม่มีเลยนะครับ แม้แต่ธาตุขันธ์อายตนะหรือความรู้นั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกัน ไม่มีอะไรที่ไปเกี่ยวกับอะไร เนี่ยอันนี้สำคัญยิ่งนะครับ เนี่ยเป็นความจริงแท้ที่มีอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเข้าถึงความจริงแท้นั้นอย่างไร อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าตัณหาเป็นสิ่งที่ควรละ คือในชีวิตของผมนั้นผมไม่ต้องการที่จะให้อะไรมาเป็นอะไร แต่ว่าก็ทำไป ในขณะที่มันยังไม่สิ้นไป โดยเฉพาะในคำว่า เนี่ยคำว่า โพธิญาณเถระนี่นะครับเถระหมายถึงความรู้จริงเห็นจริงไม่ใช่ว่า จะต้องอยู่ประเภทนั้นประเภทนี้ อันนั้นเป็นเพียงความเห็นนะครับ เถระคือผู้ที่หลุดพ้นแล้ว อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง นี่ อย่างสุขว่าผมย่ำแย่ในขณะนี้นี่ ผมตั้งใส่ปัจจัยอื่นมาหล่อเลี้ยงเอาไว้ เราเลี้ยงไว้เพื่ออะไรผมไม่มีเพื่อ เพราะผมไม่มีในอะไรเลย แต่ว่าเพื่อสืบสานพระศาสนาถ้าว่าพูดคำว่าเพื่อนี่นะครับ สืบสานพระศาสนา แล้วก็เพื่อคน ผู้ที่มี กำลังของโพธิปักขิยธรรมทั้ง37ประการนั้น มาสืบทอดพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ให้สืบเนื่องไป อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่า มีใครมาถามก็แล้วแต่ คือมีใคร มาถามว่าเรื่องอย่างนี้ผมจะไม่พูดคือไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าในหมู่พวกเราที่อยู่ด้วยกันนี้นะครับ ผมก็จะสื่อสารให้ฟังว่า ความรู้เหล่านี้ผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มใจ จริงอยู่ คนทุกคนมีความรู้หมด แต่ว่าจะมารู้ในสิ่งเหล่านี้มันไม่มี เลย แล้วทำไงเราจะมีขึ้นมา เนี่ยเรามาทำในสิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้นมา คือมีผู้ประกาศศาสนาขึ้นมา โดยความไม่มีของทุกสิ่ง อันนี้สำคัญยิ่งนะครับ สำหรับตัวผมเองนั้นดังกล่าวไปแล้วว่า เกือบ3 ปีแล้วที่ผมจบในอะไรจบในความแก่เจ็บตาย ที่มาบีบคั้น อะไรต่างๆให้เป็นไปต่างๆนั้นมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดังนั้นเนี่ยครับทำอย่างไร เราจึงเข้าถึงสภาวะนั้น อันนี้สำคัญมากนะครับ ดังนั้นก็ ขอฝากทุกท่านที่ เป็นผู้มีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของบัญญัติเท่านั้นเอง เป็นเรื่องของบัญญัตินะครับไม่ใช่อะไรอีก บัญญัติพระพุทธองค์บัญญัติขึ้นมาเพื่อให้รู้ แต่ต้องละทั้งหมดในสิ่งเหล่านี้ จนกระทั่งถึงว่าผู้ละผู้รู้ก็ไม่มี แล้วก็จบกันแค่นั้นนะครับ